เข้าสู่คำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
Facebook ชูรักชูรสค่ะ ถามมานะคะว่าฝันเปียกในผู้หญิงมีไหมคะคุณหมอ
อืม
อยากทราบว่าผู้หญิงเนี่ยฝันเปียกแบบผู้ชายผิดปกติไหมคะ คือเข้าใจว่าของผู้ชายจะเป็นเฉพาะช่วงแบบวัยรุ่นแตกหนุ่มแบบนี้นะคะ แต่ของเราเป็นผู้หญิงจะเป็นแบบกำหนดไม่ได้ค่ะคุณหมอก็คือเป็นมานานมากแล้วบางทีหนึ่งเดือนฝันเปียกหลายครั้ง
ค่ะ
หรือหนึ่งปีฝันเปียกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
หรือ สองสาม ปีฝันเปียกหนึ่งครั้ง อันนี้หมายถึงตัวคุณผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ไม่สม่ำเสมอ
นะคะ อาการฝันเปียกก็คือจะเป็นตอนที่เราใกล้ตื่น ครึ่งหลับครึ่งตื่นค่ะ จะรู้สึกเสียวตรงคริสตอริส แล้วก็รอบๆช่องคลอดนะคะ แบบเสียวสบายแล้วก็จะรู้สึกถึงจุดสุดยอดเอง โดยที่ไม่ต้องช่วยตัวเองเลยนะคะ หลังจากถึงจุดสุดยอดเราก็จะตื่นพอดีค่ะ โดยที่เสื้อผ้าเราก็ไม่ได้ถอดไม่ได้ทำอะไรนะคะ เป็นอาการผิดปกติไหมคะคุณหมอ ขออธิบายก่อนนะคะว่าเราใช้ชีวิตปกติดี ไม่ได้เป็นโรคขาดผู้ชายด้วยค่ะ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร คือร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าแบบเกิดออร์แกซัมเองแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ว้าวโคตรโชคดีเลยอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเป็นผมนี่คือถือผมจะถือว่าโชคดีมากนะ
ยังไงคะ จะนอนทั้งวันทั้งคืนเลย
เพื่อนชวนไปกินข้าวช่วยไปดูหนังไม่เป็นไรขอ
อ่า อ่า
ค่ะ
ขอสักงีบก่อน
อ่ะ
<laughs> ขอพักสายตาแป๊บ
ค่ะ แต่เราจะบอกว่าฝันเปียกเนี่ยเป็นเกิดขึ้นได้กับทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเกิด
<laughs> ครับ
ค่ะ
ขึ้นได้ทั้งคู่ค่ะ ทีนี้กรณีที่เราไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มานานใช่ไหมคะ หรือว่าไงคะ
เขาไม่ได้บอกว่ามี
เขาบอกไม่ได้ขาดเขาไม่ขาดผู้ชายครับ
อ๋อเขาไม่ได้ขาด
ก็คือน่า
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
จะมีแบบสม่ำเสมอครับ
ค่ะทีนี้เราบอกว่าเราบอกว่าในความฝันของคนเราอะ
ค่ะปกติเลย
คุณภูมิเคยสังเกตไหมคะว่าอาจจะประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะฝันในเรื่องของเซ็กส์ เรื่องของ
ครับ
อืม
การแบบความรู้สึกว่าเราแบบกำลังจะมีเพศสัมพันธ์ หรือว่าเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของความฝันนะนะคะ แล้วในความฝันที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยอาจจะมีวางวิจัยเนี่ยอาจจะมี สี่เปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะทำให้เกิดภาวะที่ว่าถึงจุดสุดยอด
อ๋อครับ
อืม
ทีนี้เรามาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงความรู้สึกอย่างนั้นในตอนที่ช่วงใกล้ตื่นนะคะ
ค่ะ
มันเป็นความฝันในขณะที่เราฝันเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกอารมณ์เราก็จะครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะก็กำลังใกล้ๆจะตื่นนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
คลื้มตามไปด้วยอะค่ะ ฮอร์โมนเพศมันก็หลั่ง ทีนี้เวลาที่เราถึงจุดสุดยอดเนี่ย ในผู้ชายเนี่ยเป็นยังไงคะ ก็อาจจะมีน้ำอสุจิ
น้ำก็จะปริ๊ดออกมา
ปรีดออกมา แต่ในผู้หญิงเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นแบบน้ำที่มันชื้นแฉะอยู่ในช่องคลอดนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะคล้ายๆตกขาว แต่มันเป็น
คล้ายๆน้ำหล่อลื่นเลยอ่ะ
คล้ายๆน้ำหล่อลื่นแต่แปลว่าไม่ใช่ตกขาวที่เกิดจากภาวะที่ผิดปกติ
อืมค่ะ
อย่างเช่นพวกติดเชื้อไม่ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นน้ำหล่อลื่นที่มันในช่องคลอดเนี่ย
เป็นของเหลวเลยนะคะอืม
เป็นของเหลวที่มันออกมาแล้วเราก็จะรู้สึกถึงจุดสุดยอด เพราะว่ามันเคลิ้มหลับ
อื
เคลิ้มตื่นอะไรอย่างเงี้ย
ม
มันก็คือการถึงจุดสุดยอดดีๆนั่นเอง
ค่ะมันก็ก็เป็นได้ มันก็เป็นได้ค่ะ
ซึ่งผู้หญิงก็คือมีเหมือนผู้ชายเลย
นี
ค่ะ
อัน่นี้ก็ความรู้ใหม่ผมนึกว่าของผู้ชายมันชัดเจนไง
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
ตื่นมาปุ๊บเหนิงเกง
ใช่แต่
<laughs> แต่ว่าผู้หญิงนี่คือเอ๊ะใช่ไหมใช่
รูปรสกลิ่นเสียงชัดเจนเลยของผู้ชาย แต่ของผู้หญิงก็มีเหมือนกัน
เออ
ก็มีเหมือน
โอ้เจ๋ง
อย่างที่คุณหมอ
กัน
เจ๋งเจ๋ง
บอกอืม
แต่เราก็จะบอกนี่คือภาวะที่เป็นปกติ ไม่ได้ผิดปกติ
ค่ะ
ใช่
อะไรค่ะ
แต่
ค่ะ
คุณถือว่าคุณเป็นผู้โชคดี แล้วก็ผมคิดว่าอย่างน้อยสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจคุณอยู่ในสถานที่ที่ดี
ใช่ค่ะ ไม่ได้ถือเป็นภาวะที่ผิดปกติอะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ